ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจี บทที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เจดีย์ห้วงเหวปีศาจ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลิ่วหมิงทำศึกเขตแดนชนะเกาเหอเหยียนและสามารถสังหารอีกฝ่ายจนสิ้นชีพ แม้แต่แก่นวิญญาณดั้งเดิมของเกาเหอเหยียนก็ยังถูกแมลงกู่ดูดวิญญาณกลืนกินลงท้องไปจนวิญญาณแตกดับไป กลายเป็นระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์คนที่สองที่ต้องสังเวยชีวิตอยู่ในห้วงเหวปีศาจแห่งนี้ ผลพวงจากการกลืนกินวิญญาณดั้งเดิมของเกาเหอเหยียน ทำให้หลิ่วหมิงได้รับอานิสงส์จากแมลงกู่ดูดวิญญาณในการควบแน่นวิญญาณดั้งเดิมของตนเองจนก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้ว จากนั้นหลิ่วหมิงก็โดดไปร่วมวงสังหารศพปีศาจโบราณ ร่วมกับโอหยางหมิงและเจ้าเชียนอิงที่กำลังต่อสู้กับศพปีศาจโบราณอย่างดุเดือด หลิ่วหมิงฟันกระบี่ว่างเปล่าไปที่ศีรษะของศพปีศาจโบราณแต่กลับถูกคว้าจับเอาไว้ได้ ขณะเดียวกันก็เรียกไข่มุกบรรพตธาราออกมาสองเม็ด ซึ่งได้กลายเป็นภูเขายักษ์สองลูกกดทับลงไปที่ร่างของศพปีศาจโบราณ แต่ความแข็งแกร่งของศพปีศาจโบราณตนนี้กลับไม่ธรรมดา ภูเขายักษ์ทั้งสองจึงถูกมันชกกระเด็นออกไป แต่ก็ทำให้ศพปีศาจโบราณถอยหลังไปสองสามก้าวเช่นกัน บทนี้มาร่วมลุ้นกันว่าหลิ่วหมิงจะจัดการอย่างไรกับศพปีศาจโบราณตนนี้ที่ทำให้เกาเหอเหยียนต้องหนีตายหัวซุกหัวซุนมาแล้ว
หลิ่วหมิงใจสั่นสะท้านรีบสะบัดแขนข้างหนึ่งออกไป ไข่มุกบรรพตธาราเม็ดหนึ่งปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าหลิ่วหมิง ประกายแสงสีเหลืองสว่างวาบและกลายเป็นม่านแสงสีเหลืองน้ำตาลผืนหนึ่ง ปกป้องคุ้มครองทั่วร่างของหลิ่วหมิงเอาไว้ ปัง แสงสีดำอันคมกริบพุ่งเข้าปะทะม่านแสงสีเหลืองน้ำตาล ทำให้ม่านแสงเกิดการสั่นไหวกระเพื่อมขึ้นอย่างรุนแรง และมีรอยแตกร้าวมากมายปรากฏขึ้นบนพื้นผิวม่านแสงในทันใด แต่ในที่สุดมันก็สามารถต้านทานการโจมตีเอาไว้ได้ ศพปีศาจโบราณกู่ร้องเสียงแหลมดวงตาสีโลหิตเปล่งประกายเจิดจ้า ขณะที่มันกำลังจะโจมตีอีกครั้ง ทันใดนั้นความรู้สึกหนาวเยือกขุมหนึ่งก็พุ่งโจมตีมาที่ท้ายทอยของมัน ประกายดาบสีเขียวสายหนึ่งไม่รู้โผล่ออกมาจากที่ใด พลันฟาดฟันลงมาอย่างไร้ซุ้มเสียง ศพปีศาจโบราณในเวลานี้ต้องการหลบเลี่ยงออกไปอีกครั้งแต่ก็สายเกินไปแล้ว มันร้องคำรามอย่างเกรี้ยวกราดคำหนึ่ง บนผิวกายเปล่งแสงสีดำสว่างเจิดจ้า บนคอของมันพลันปรากฏแผ่นเกล็ดสีดำขนาดใหญ่คล้ายผลึกขึ้นมากมาย ประกายดาบสีเขียวหมุนวนรอบคอของศพปีศาจโบราณด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ได้ยินเสียงติ๊งติ๊งดังขึ้นหลายครั้ง จากนั้นประกายดาบก็พร่าเลือนวูบหนึ่งและบินกลับมาอยู่ข้างกายหลิ่วหมิงอย่างรวดเร็ว ศีรษะของศพปีศาจโบราณเอียงตะแคงและหมุนกลิ้งตกลงมา จากนั้นร่างมหึมาราวกับภูเขาของมัน ก็คุกเข่าลงทั้งสองข้างและล้มตึงคว่ำหน้าเสียงดังสนั่น ฝุ่นละอองมากมายฟุ้งกระจายในอากาศ เห็นได้ชัดว่าศพปีศาจโบราณประเมินพลังในการเจาะทำลายการป้องกันของดาบแก่นปีศาจเขียวของหลิ่วหมิงเล่มนี้ต่ำเกินไป หลิ่วหมิงมีสีหน้าราบเรียบไร้อารมณ์ พลางโบกมือร่ายเวทสองสายออกไป และเก็บไข่มุกบรรพตธารากลับคืนเข้าไปในแขนเสื้อ เมื่อศพปีศาจโบราณสิ้นชีพ ร่างทำปราณศพที่ต่อสู้พัวพันอยู่กับเจ้าเชียนอิงและโอหยางหมิงก็แตกสลายไปเสียงดังสนั่น กลายเป็นประกายแสงโปร่งใสเล็กๆมากมายและสลายหายไปในอากาศอย่างรวดเร็ว
พี่หลิว
สหายนักพรตหลิว
เจ้าเชียนอิงและโอหยางหมิงมีสีหน้าผ่อนคลายลง พลางเรียกร่างธรรมของตนเองกลับไปและบินลงมาอยู่ข้างกายหลิ่วหมิงอย่างรวดเร็ว
เมื่อครู่นี้ต้องขอบคุณพวกท่านทั้งสองอย่างยิ่งที่ช่วยรับมือศพปีศาจตนนี้ไว้ชั่วครู่หนึ่ง
หลิ่วหมิงกล่าวพลางพยักหน้าให้คนทั้งสอง
เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น สหายนักพรตหลิวท่านสังหารคนชุดดำผู้นั้นได้ภายในเวลาอันสั้นเช่นนี้ได้อย่างไร ถ้าข้าดูไม่ผิดคนผู้นั้นสมควรเป็นมนุษย์ปีศาจระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์จากตระกูลใหญ่กระมัง
โอหยางหมิงโบกมือไปมาก่อนเปลี่ยนเรื่องสอบถามอย่างรวดเร็ว
สหายนักพรตโอหยางคาดเดาได้ถูกต้องแล้วคนผู้นี้มีการบำเพ็ญเพียรในระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์จริงๆเพียงแต่ก่อนหน้านี้น่าจะต่อสู้อย่างดุเดือดกับศพปีศาจโบราณตนนี้มาเป็นเวลานานจนพลังเวทในร่างเหือดแห้งไปเกือบหมดแล้วทำให้ข้าโชคดีสามารถสังหารเขาได้
หลิ่วหมิงเอ่ยตอบพร้อมกับหัวเราะเบาๆ เมื่อได้ยินเช่นนี้โอหยางหมิงก็เผยสีหน้าซับซ้อนออกมา แม้ว่าสภาพแวดล้อมที่พิเศษเฉพาะของแดนลับห้วงเหวปีศาจ ทำให้มนุษย์ปีศาจระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ไม่สามารถสำแดงพลังออกมาได้อย่างเต็มที่ แต่ตัวตนระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นความรู้และประสบการณ์รวมถึงสมบัติวิเศษบนร่าง ล้วนมิใช่สิ่งที่มนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ทั่วไปจะทัดเทียมได้ ต่อให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ได้รับบาดเจ็บหรือพลังเวทอ่อนแอลง หากต้องการหลบหนีโอหยางหมิงถามตัวเองดูก็รู้ว่า ตนเองคงไม่สามารถหยุดยั้งไว้ได้ ไม่ต้องพูดถึงการสังหารภายในเวลาอันสั้นเช่นนี้เลย นี่แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของหลิ่วหมิงนั้นยังทรงพลังเหนือความคาดหมายของตนเองไปอย่างมาก อย่างไรก็ตามเมื่อโอหยางหมิงคิดทบทวนอีกครั้ง การที่มีพันธมิตรที่แข็งแกร่งเช่นนี้ร่วมทางไปด้วย ความหวังที่ตนเองจะได้รับห่วงสายฟ้าเคลื่อนจักรวาลจากเจดีย์ห้วงเหวปีศาจในครั้งนี้ย่อมต้องมีเพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาล เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ดวงตาของโอหยางหมิงก็เผยความรู้สึกยินดีออกมาโดยไม่รู้ตัว เจ้าเชียนอิงที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็มีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อเช่นกัน ทว่าตลอดการเดินทางที่ผ่านมา หลิ่วหมิงได้สร้างความประหลาดใจให้กับนางมามากมายแล้ว ดังนั้นในขณะนี้เจ้าเชียนอิงจึงไม่ได้เอ่ยอันใดออกมามากนัก มีเพียงสายตาของนางขณะมองดูหลิ่วหมิงกลับยิ่งดูประหลาดพิกลมากขึ้นเรื่อยๆ หลิ่วหมิงรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางสีหน้าและแววตาของคนทั้งสอง แต่ก็คร้านจะอธิบายอันใดมากนัก พลางเบนสายตาไปที่ศีรษะของศพปีศาจโบราณที่อยู่บนพื้น จากนั้นก็ดีดนิ้วออกไปคราหนึ่ง ประกายแสงสีเขียวสว่างวาบขึ้น ดาบแก่นปีศาจเขียวก็ผ่าศีรษะของศพปีศาจโบราณออกมาอย่างง่ายดาย เป็นไปตามที่คาดไว้ ข้างในมีมุกศพปีศาจอยู่หนึ่งเม็ดจริงๆ
ไปกันเถอะ พวกเรารีบเดินทางกันต่อเถอะ ที่นี่ไม่สมควรรั้งอยู่นานนัก ความผันผวนของพลังเวทเมื่อครู่นี้ไม่แน่ว่าอาจดึงดูดความสนใจของบรรดาศพปีศาจที่อยู่โดยรอบแล้วก็ได้
หลิ่วหมิงกล่าวขณะที่สายตากวาดมองไปรอบด้านสองสามเที่ยว พวกเจ้าเชียนอิงทั้งสองต่างก็พยักหน้าเห็นด้วย ต่อจากนั้นภายใต้การครอบคลุมของประกายแสงสีเทาขาวที่สาดส่องออกมาจากแผ่นจารึกขุนเทียน คนทั้งสามก็เร่งรุดเดินทางเข้าไปในส่วนลึกของสุสาน การเดินทางต่อจากนั้นกลับราบรื่นอย่างน่าประหลาดใจ ไม่เพียงแต่ไม่ถูกโจมตีจากศพปีศาจเท่านั้น แม้แต่ปราณศพที่ลอยอวนอยู่ในบรรยากาศก็ยังเจือจางเบาบางลงไปอย่างมากเช่นกัน หนึ่งชั่วยามต่อมา คนทั้งสามก็มาถึงพื้นที่ที่เป็นดินโคลนสีน้ำตาลอ่อนแห่งหนึ่ง ดินที่นี่เปลี่ยนจากดินสีดำของสุสานเป็นสีน้ำตาลอ่อน เท่าที่ปรากฏแก่สายตา พื้นดินโคลนแห่งนี้เต็มไปด้วยดอกไม้สูงใหญ่ที่มีรูปร่างแปลกประหลาดบางชนิด แต่ละดอกล้วนสูงอย่างน้อยหลายจ้าง โดยมีสายหมอกสีแดงระเรื่อลอยออกมาจากใจกลางของดอกไม้และล่องลอยไปทางสุสาน เมื่อมองแวบแรกสถานที่แห่งนี้ดูเหมือนเป็นสวนดอกไม้แห่งหนึ่งก็ไม่ปาน เมื่อมองผ่านสายหมอกสีแดงระเรื่อในอากาศ ก็สามารถมองเห็นวัตถุรูปทรงคล้ายเสาขนาดใหญ่ตั้งตรงสูงตระหง่านพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจากในส่วนลึกของสวนดอกไม้ได้อย่างเลือนราง หลังจากพวกหลิ่วหมิงทั้งสามมาถึงที่นี่ต่างก็หยุดฝีเท้าลงโดยไม่รู้ตัว และกวาดตาสำรวจไปทั่วบริเวณโดยรอบด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย
หรือว่าที่นี่ไม่ใช่พื้นที่เขตสุสานแล้ว พวกเราผ่านเขตสุสานมาแล้วหรือ
โอหยางหมิงกวาดตามองไปรอบบริเวณสองสามครั้งและเอ่ยถามขึ้นอย่างค่อนข้างสงสัย หลิ่วหมิงสำรวจดูสถานการณ์โดยรอบด้วยแววตาเป็นประกายเล็กน้อยโดยไม่เอ่ยวาจา
เป็นไปได้มากทีเดียว ปราณศพที่นี่เบาบางไปมากแล้ว เมื่อดูจากสภาพการของที่นี่แล้ว ดูเหมือนเป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง นอกจากนี้พวกท่านลองดูวัตถุทรงกระบอกที่อยู่ข้างหน้านั่นสิ เกรงว่าที่นั่นคงเป็นที่ตั้งของเจดีย์ห้วงเหวปีศาจแล้ว
เจ้าเชียนอิงกล่าวอย่างตื่นเต้นขณะชี้ไปที่วัตถุทรงกระบอกที่มองเห็นอย่างเลือนรางอยู่ในส่วนลึกของสวนดอกไม้ โอหยางหมิงย่อมสังเกตเห็นสิ่งที่เจ้าเชียนอิงกำลังชี้อยู่เช่นกัน พลันเอ่ยพึมพำบางอย่าง แสงสีดำสว่างวาบขึ้นบนฝ่ามือของโอหยางหมิง กุญแจสีดำสนิทดอกหนึ่งปรากฏขึ้นมา นั่นคือกุญแจสู่ห้วงเหวปีศาจ เมื่อกุญแจสู่ห้วงเหวปีศาจปรากฏขึ้นมันก็สั่นสะท้านเล็กน้อยคล้ายกับต้องการหลุดพ้นจากการควบคุมของโอหยางหมิงและบินไปหาวัตถุสูงค้ำฟ้าที่อยู่ไกลออกไป
ใช่แล้วสามารถทำให้กุญแจสู่ห้วงเหวปีศาจเกิดปฏิกิริยาแปลกประหลาดเช่นนี้ได้ ที่นั่นคงเป็นที่ตั้งของเจดีย์ห้วงเหวปีศาจแล้ว
โอหยางหมิงกล่าวอย่างตื่นเต้นขณะพลิกมือเก็บกุญแจเข้าไป
ดูแล้วคงไม่น่าจะผิดแล้ว
ดวงตาของหลิ่วหมิงเปล่งประกายแวววาว หลิ่วหมิงก็ได้ตรวจสอบกุญแจสู่ห้วงเหวปีศาจที่อยู่ภายในกายแล้วเช่นกัน ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ สหายนักพรตหลิวพวกเราก็รีบไปที่นั่นโดยเร็วเถอะ เพื่อมิให้เป็นวิการยาวนานความฝันยุ่งเหยิง
โอหยางหมิงกล่าวพลางมองดูหลิ่วหมิง เจ้าเชียนอิงก็เบนสายตามองไปที่หลิ่วหมิงด้วยสายตาตื่นเต้นสนใจเช่นกัน เมื่อคนทั้งสามรวมตัวกันหลิ่วหมิงก็กลายเป็นหัวหน้าของกลุ่มเล็กๆนี้ไปโดยปริยาย
ตกลงแต่ก่อนอื่นแม่นางเจ้า ด้วยสถานะของท่านน่าจะมีความเข้าใจไม่น้อยเกี่ยวกับเจดีย์ห้วงเหวปีศาจแห่งนี้ ตอนนี้สมควรบอกเล่าให้พวกเราฟังได้แล้วกระมัง
หลิ่วหมิงพยักหน้า จากนั้นพลันหันศีรษะไปกล่าวคำพูดแฝงในลึกซึ้งกับเจ้าเชียนอิง แม้หลิ่วหมิงรู้ว่าสตรีผู้นี้เป็นองค์หญิงแห่งราชวงศ์ส่วนกลาง แต่นอกเหนือจากนี้กลับไม่รู้เรื่องอันใดเลย ระหว่างทางที่ผ่านมาหลิ่วหมิงก็ไม่ได้สอบถามเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่บัดนี้เมื่อพวกตนอยู่ไม่ไกลจากเจดีย์ห้วงเหวปีศาจแล้ว เกรงว่าอาจมีอาคมต้องห้ามหรือข้อจำกัดบางประการหรือมีเรื่องอันใดบางอย่าง ก็ควรบอกกล่าวให้รับรู้ล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ต้องรับมืออย่างสับสนลนลานในภายหลัง
อ้อ เทพธิดาเจ้ารู้เรื่องของเจดีย์ห้วงเหวปีศาจด้วยหรือ
เมื่อโอหยางหมิงได้ยินเช่นนี้จึงเอ่ยถามอย่างค่อนข้างประหลาดใจ ในดวงตามีประกายสงสัยวาบผ่าน
ขออภัยข้ายังไม่ได้แนะนำตัวตนของข้าให้สหายนักพรตโอหยางรับทราบอย่างชัดเจน ข้าคือเจ้าเชียนอิง เป็นธิดาของจักรพรรดิปีศาจแห่งราชวงศ์ส่วนกลางองค์ปัจจุบัน
เจ้าเชียนอิงรู้ดีว่าในเมื่อหลิ่วหมิงกล่าวเช่นนี้แล้ว ตนเองก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังอันใดอีกต่อไป จึงโค้งคำนับให้โอหยางหมิงคราหนึ่งและกล่าวอธิบาย
นี่คิดไม่ถึงว่าเทพธิดาเจ้าจะมีสถานะเช่นนี้ ข้าเสียมารยาทแล้วจริงๆ แต่ว่าแม้ข้ารู้เรื่องของราชวงศ์ส่วนกลางไม่มากนัก แต่ก็จำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าจักรพรรดิปีศาจองค์ปัจจุบันน่าจะใช้แซ่หงฝูกระมัง
โอหยางหมิงมีสีหน้าสับสนเล็กน้อยจึงเอ่ยถามอย่างค่อนข้างสงสัย
หือหือข้าไม่ได้ใช้แส้ตามพระบิดา
เมื่อได้ยินเช่นนี้เจ้าเชียนอิงเอ่ยตอบพร้อมกับถอนหายใจเบาๆออกมา
ที่แท้เป็นเช่นนี้
หลิ่วหมิงพยักหน้าราวกับข้อสงสัยในใจได้รับการคลี่คลายแล้ว หลังจากประหลาดใจอยู่ครู่หนึ่ง ในดวงตาของโอหยางหมิงกลับมีแววตาซับซ้อนสายหนึ่งวาบผ่าน ซาชูเอ๋อบุตรสาวของตนเองซึ่งอยู่ห่างไกลถึงแผ่นดินจงเทียนมิใช่เป็นเช่นเดียวกันนี้หรือไร เมื่อดูจากสีหน้าของสตรีนางนี้แล้ว เห็นได้ชัดว่าคงมีเรื่องราวในอดีตอันขมขื่นที่ไม่อาจเปิดเผยต่อผู้คนแอบซ่อนอยู่ภายใน และเห็นได้ชัดว่านางก็ไม่ต้องการเอ่ยถึงเรื่องนี้ ดังนั้นพวกหลิ่วหมิงทั้งสองจึงไม่ได้ซักถามอันใดมากนัก
พี่หลิวถึงแม้ข้าเป็นคนในตระกูลหวงฝู่ แต่เรื่องของเจดีย์ห้วงเหวปีศาจนี้ก็เป็นความลับสุดยอดภายในตระกูล นอกจากพระบิดาและผู้อาวุโสระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์บางคนแล้ว คนอื่นที่รู้เรื่องนี้ก็มีอยู่น้อยมาก ข้าเองก็ได้ข้อมูลบางส่วนมาจากอาจารย์ของข้าด้วยความยากลำบาก อันที่จริงข้าก็ไม่ได้รู้มากไปกว่าพวกท่านเท่าใดนัก
เจ้าเชียนอิงกล่าวพร้อมรอยยิ้มเจือจาง เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้แววตาก็เป็นประกายวาบหนึ่ง พลางหัวเราะเล็กน้อยโดยไม่ได้กล่าวอันใดออกมา หลิ่วหมิงไม่ค่อยเชื่อคำพูดของเจ้าเชียนอิงเท่าใดนักแต่ในเมื่อนางกล่าวเช่นนี้แล้วถึงซักถามต่อไปก็คงไร้ประโยชน์
ทว่าในเมื่อเทพธิดาเจ้ามาจากตระกูลหงฝูและมีฐานะสูงส่ง เหตุใดจึงไม่เข้าร่วมกับตระกูลของตนเอง แต่กลับเลือกที่จะเข้าสู่ห้วงเหวปีศาจพร้อมกับพวกเราสองคนเล่า
สายตาของโอหยางหมิงจ้องมองเจ้าเชียนอิงขณะเอ่ยถามก่อนเข้าสู่ห้วงเหวปีศาจ โอหยางหมิงเคยเห็นคนของตระกูลหงฝูตรงทางเข้าด้วยตาตนเองมาก่อน เมื่อได้ยินเช่นนี้เจ้าเชียนอิงก็เหลือบมองไปทางหลิ่วหมิงแวบหนึ่ง หลิ่วหมิงขมวดคิ้วสีหน้าพิกลสายหนึ่งฉายวาบขึ้นบนใบหน้า อันที่จริงเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะตนเองได้ลงมือจับกุมตัวเจ้าเชียนอิงเอาไว้ จึงทำให้คนทั้งสามต้องเดินทางร่วมกัน แต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหมัวเทียน จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอธิบายให้โอหยางหมิงรับรู้มากเกินไป
ถึงแม้ตระกูลหงฝูของข้าจะเป็นราชวงศ์แต่กลับมีกุญแจสู่ห้วงเหวปีศาจเพียงสองดอกเท่านั้นจำนวนคนที่สามารถเข้าสู่ห้วงเหวปีศาจได้จึงมีเพียงสิบคนเท่านั้นข้าเพิ่งบรรลุระดับดาราพยากรณ์อีกทั้งความแข็งแกร่งก็ยังอ่อนด้อยจึงไม่ได้ถูกรวมอยู่ในรายชื่อผู้ที่จะเข้าสู่ห้วงเหวปีศาจของตระกูลดังนั้นข้าจึงมาที่เมืองกวางหานเพื่อลองเสี่ยงโชคดูสักหน่อยจะว่าไปแล้วการที่ข้าสามารถเข้าสู่ห้วงเหวปีศาจในครั้งนี้ได้ก็ต้องขอบคุณสหายนักพรตโอหยางเป็นอย่างยิ่งแล้ว
เจ้าเชียนอิงกล่าวอธิบายพลางโค้งคำนับให้โอหยางหมิงคราหนึ่ง
ที่แท้เป็นเช่นนี้ เทพธิดาเจ้าไม่จำเป็นต้องมากมารยาทเช่นนี้ก็ได้
เมื่อได้ยินดังนั้นโอหยางหมิงก็ดูเหมือนจะเชื่อคำพูดของนางเป็นส่วนใหญ่แล้วถึงอย่างไรระดับการบำเพ็ญเพียรของสตรีผู้นี้ก็ไม่สูงจริงๆอาจกล่าวได้ว่าอ่อนแอที่สุดในบรรดาผู้ที่เข้าสู่ห้วงเหวปีศาจในตอนนี้ เมื่อพิจารณาจากทุกแง่มุมแล้วตระกูลหงฝูย่อมไม่ยินยอมให้นางเข้าสู่ห้วงเหวปีศาจอย่างเด็ดขาด เมื่อคิดมาถึงตรงนี้โอหยางหมิงก็เหลือบมองหลิ่วหมิงคราหนึ่ง คล้ายกับรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยที่หลิ่วหมิงรู้จักกับเจ้าเชียนอิง หลิ่วหมิงก็เหลือบมองโอหยางหมิงเช่นกัน และเพียงยิ้มเล็กน้อยโดยไม่ได้เอ่ยวาจาออกมาบรรยากาศจึงเงียบงันน่าอึดอัดเล็กน้อยไปชั่วขณะหนึ่ง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ คนทั้งสามได้ร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาตลอดทางที่ผ่านมาขณะนี้ใกล้จะถึงเจดีย์ห้วงเหวปีศาจแล้วแต่บรรยากาศระหว่างคนทั้งสามกลับกลายเป็นอ่อนไหวขึ้นมา
จบตอน สำนวนจีนวิกาลยาวนานความฝันยุ่งเหยิงหมายถึง หากปล่อยให้เรื่องยืดเยื้อหรือทอดเวลานานเกินไปอาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หากต้องการสนับสนุนค่ากาแฟให้แอดมินสามารถอนุเคราะห์ได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ